English on Tour ร่วม on tour โดย All New Isuzu Mu X จดหมายทวงหนี้ส่งถึงนีน่าเลยค่ะเนี่ย Collection letter collection letter จดหมายทวงหนี้อะไรไม่เคยโทรมาอีกอะเจ้าหนี้โทรมาแน่ๆเลยอะทีวีก็ขายไปแล้ว อีกนิดเดียวนะคะ เหลือแค่นิดเดียวนี่น่าจะกลายเป็นคนล้มละลายแล้วนะคะเนี่ย I don't know how I'm going to pay off my debt. I don't know how I'm going to pay off my debts. ฉันไม่รู้ว่าจะใช้หนี้ให้หมดยังไงดี อะไรนะคะ สินเชื่อบ้าน ผ่านแล้วเหรอคะ โอ๊ยตายละ
ขอบคุณนะคะผู้จัดการ
ดีใจสุดๆ It came by surprise. It came by surprise. มันมาโดยไม่ได้คาดฝัน กู้ได้1.7 ล้านแต่นีน่าเป็นหนี้อยู่1.8 ล้านอะ
ว่าแต่ละกลุ่มต่อ
ความสนุกสนานวันนี้ขอขอบคุณ All New Isuzu Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ